ในคลิปนี้นะคะพี่แอมเอาโจทย์สอบเข้าม.1 ของสาธิตปทุมวันมาให้น้องๆลองฝึกทำกันดูค่ะ โจทย์ถามว่าตารางแสดงการทำฟองกับสบู่ของน้ำจากแหล่งต่างๆได้ผลการทดลองดังนี้เด็กๆดูในตารางได้เลยนะคะคำถามถามว่าในแหล่งน้ำ x x นี่อยู่ตรงนี้นะคะ ถามว่าอาจตรวจพบสารประกอบประเภทใด ใครอยากลองคิดนะคะกด pause คลิปแล้วลองคิดคำตอบดูได้เลยค่ะ สมมุติว่าน้องๆคิดเสร็จแล้วนะคะเรามาดูเฉลยกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะเวลาหนูเจอโจทย์ที่ชอบพูดถึงเกี่ยวกับเอาน้ำนะคะแล้วเอาสบู่เนี่ยมาลองทำปฏิกิริยาเอาสบู่ลงไปแล้วมาดูว่าเอ๊ะในน้ำนี้เกิดฟองหรือไม่เกิดฟองเมื่อไหร่ก็ตามเห็นมีแหล่งน้ำเอาน้ำจากแหล่งน้ำมาทดสอบกับสบู่แล้วมาดูฟองเนี่ยนะ ให้นึกถึงเรื่องของน้ำกระด้างค่ะเด็กๆเอาใครยังไม่รู้เรื่องของน้ำกระด้างน้ำกระด้างคืออะไรคะมาดูกันค่ะ น้ำกระด้างเนี่ยก็คือน้ำที่มันมีส่วนผสมค่ะของธาตุโลหะที่มันอยู่ในสภาพของไอออนนะคะไอออนก็คือเป็นประจุของไฟฟ้าเนี่ยแหละโดยเฉพาะนะคะตัวอย่างเลยเนี่ย พวกที่เป็นประจุบวก2นะคะพวกไอออนที่เป็นประจุบวก2ตัวอย่างเช่น แคลเซียมนะคะหรือแมกนีเซียมนั่นเองอันนี้อยากให้ถ้าจำได้จำไปเลยนะคะในน้ำกระด้างจะพบไอออนพวกแคลเซียมพวกแมกนีเซียม บ่อยนะคะและพบได้เยอะมาก โอเคนะคะแคลเซียมแมกนีเซียมฝากไว้นะคะในอ้อมอกอ้อมใจนะคะทุกคน และถามว่าน้ำกระด้างเนี่ยมันทำไมอะคะมันมีคุณสมบัติเด่นอะไรนี่เลยค่ะคุณสมบัติเด่นของมันก็คือมันจะเกิดฟองกับสบู่ได้ยากมากยิ่งถ้าน้ำกระด้างมากเท่าไหร่กระด้างมากหมายความว่ามีพวกแคลเซียมไอออนแมกนีเซียมไอออนอยู่เยอะอะค่ะยิ่งกระด้างมากยิ่งมีพวกธาตุเหล่านี้อยู่มากเท่าไหร่นะคะจะยิ่งเกิดฟองกับสบู่ได้ยากมาก เดี๋ยวเราลองไปดูการทดลองตรงนี้ค่ะนี่นะคะในการทดลองนี้เนี่ยก็จะมีน้ำอยู่2กะละมังกะละมังนี้นะคะเป็นน้ำกระด้างค่ะเด็กๆลองสังเกตดูนะคะเขาเอาสบู่เนี่ยลงไปเขย่าไปละลายนะคะปุ๊บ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 อยู่ในเนี่ยค่ะน้ำในกะละมังนี้สังเกตว่าเขย่าตั้งนานนะไม่มีฟองเกิดขึ้นเลยค่ะทุกคน นอกจากจะไม่มีฟองแล้วนะคะน้ำยังมีลักษณะขุ่นด้วยเห็นไหมคะลูกเนี่ย ขุ่นขาวไม่มีฟองการที่น้ำขุ่นแบบนี้เราสามารถตั้งสมมติฐานได้แล้วว่าเอ๊ะมันเกิดตะกอนอะไรขึ้นในน้ำหรือเปล่าเนี่ยน้ำถึงขุ่นแบบนี้ค่ะขุ่นยังกับน้ำซาวข้าวเลยนะคะ เด็กๆนึกถึงน้ำข้าวต้มนะคะเนี่ยในขณะที่อีกกะละมังหนึ่งค่ะเป็นน้ำที่ไม่กระด้างน้ำไม่กระด้างเนี่ยเราเรียกอีกชื่อหนึ่งนะคะว่าน้ำอ่อน นะก็คือเป็นน้ำที่ไม่มีพวกแคลเซียมไอออนไม่มีพวกแมกนีเซียมไอออนสังเกตไหมคะเขย่าไม่กี่ทีนะคะเอาสบู่ลงไปละลายตีฟองไม่กี่ทีฟองขึ้นอื้อซ่าเลยค่ะเด็กๆในขณะที่อันนี้คือนิ่งสนิทเลยฮะสงบเลยไม่มีฟองเลยนะคะแถมค่ะน้ำถ้าเทียบความใสนะคะน้ำในกะละมังที่เป็นน้ำอ่อนเนี่ย ยังเผลอๆนี่คือยังใสกว่าถูกไหมคะยังมองเห็นก้นเนี่ยเห็นว่าเห็นก้นกะละมังแล้วทิ้งสบู่ลงไปเนี่ยก็ยังมองเห็นสบู่ที่ก้นกะละมังในขณะที่กะละมังนี้นะคะที่เป็นน้ำกระด้างคือมองไม่เห็นก้นกะละมังเลย โอเคไหมคะนี่คือความต่างนะคะลูกเมื่อไหร่ก็ตามเจอโจทย์พูดเกี่ยวกับน้ำแล้วเอาสบู่ลงไปละลายแล้วดูการเกิดฟองให้นึกถึงน้ำกระด้างนะคะเด็กๆโอเคพอเห็นภาพนะคะทีนี้เรากลับมาที่ตรงนี้ค่ะ น้ำกระด้างเนี่ยนะคะมันจะแบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือน้ำกระด้างแบบชั่วคราวกับน้ำกระด้างแบบถาวร คำว่าน้ำกระด้างชั่วคราวค่ะเด็กๆอันนี้ตั้งใจฟังนะคะนี่คือจุดที่เราจะรู้แล้วไปทำข้อสอบได้เลยนะลูกน้ำที่เรียกว่ากระด้างชั่วคราวเนี่ยก็เป็นน้ำที่มันสามารถที่จะแก้ไขนะคะความกระด้างของมันได้ด้วยวิธีง่ายๆค่ะเช่นเอาไปต้มค่ะ เนี่ยนะคะแค่เอาน้ำเนี่ยที่ตอนแรกบอกว่าไปตีฟองกับสบู่แล้วไม่เกิดฟองลองดูซิว่าเอาไปต้มแล้วเนี่ยมันจะหายกระด้างหรือเปล่าหมายความว่าหลังต้มแล้วมันสามารถเกิดฟองกับสบู่ได้หรือเปล่า ถ้ามันสามารถเกิดฟองได้หลังจากการต้มแปลว่าน้ำกระด้างที่เรามีอยู่ตรงนั้นนะคะมันเป็นน้ำกระด้างแบบชั่วคราว และสิ่งที่จะพบได้ในน้ำกระด้างชั่วคราวนะคะสารที่จะพบข้างในนั้นน่ะแน่นอนต้องเป็นสารพวกแคลเซียมพวกแมกนีเซียมอยู่แล้วค่ะแต่มันจะเป็นแคลเซียมกับแมกนีเซียมที่ไปเกิดกับสารประกอบ กับสารพวกเนี่ยค่ะคาร์บอเนตนะคะมันจะไปเกิดเป็นสารประกอบกับพวกคาร์บอเนตวิธีจำค่ะเด็กๆคาร์บอเนตเนี่ยมันก็คือคอควายใช่ไหมคะคาร์บอเนตคือ CO3 นะคะ CO ห้อยเลข3แล้วก็มีประจุ2ลบเอาเป็นว่าปกติเด็กๆคุ้น CO2 ใช่ไหมนั่นคือคาร์บอนไดออกไซด์ถ้าหนูเจอ CO3 ให้รู้เลยนะคะมันเรียกว่าคาร์บอเนต เมื่อไหร่ก็ตามถ้าหนูรู้แล้วว่าน้ำของหนูเป็นน้ำกระด้างแบบชั่วคราวข้อสอบมีสิทธิ์ถามนะคะเพราะเขาถามมาแล้วจริงๆในข้อสอบปีก่อนๆค่ะเขามีสิทธิ์ถามนะคะว่า สารที่อยู่ในน้ำกระด้างชั่วคราวเนี่ยมีชื่อว่าอะไร เพราะฉะนั้นนะคะฟังให้ดีเทคนิคจำก็คือชั่วคราวค่ะเวลาเราพูดคราวคือคอควายถูกไหมคะน้ำกระด้างชั่วคราวคอควายก็ต้องเป็นคาร์บอเนตนั่นเองค่ะคอควายก็คาร์บอเนตไหนพูดตามคอควายก็คาร์บอเนตคอควายก็คาร์บอเนตนะคะเพราะฉะนั้นเราได้เทคนิคตรงนี้แล้วนะ ถ้าเป็นน้ำกระด้างชั่วคราวสารที่จะ มีนะคะอยู่ในน้ำกระด้างชั่วคราวเนี่ยแน่นอนต้องเป็นไม่แคลเซียมก็แมกนีเซียมแต่จะเป็นแคลเซียมกับแมกนีเซียมอะไรแน่นอนค่ะต้องเป็นแคลเซียมกับแมกนีเซียมแล้วไปพ่วงกับคอควายก็คือคาร์บอเนตไปดูตัวอย่างสารค่ะเช่นเนี่ยนะคะแคลเซียมไบคาร์บอเนต เอาเป็นว่าหนูเห็น CO3 เอ้ยมันคือคาร์บอเนต ข้อสอบออกเป็นสูตรเคมีแบบนี้นะคะ ข้อสอบออกเป็นสูตรเคมีแบบนี้เลยนะคะลูก CO3 คือคาร์บอเนตเจอน้ำกระด้างชั่วคราวคอควายก็คาร์บอเนตเพราะฉะนั้นหา choice ที่เป็นคาร์บอเนตของแคลเซียมหรือแมกนีเซียมได้เลยค่ะ โอเคไหมคะนี่คือเทคนิคนะคะส่วนถ้าเป็นน้ำกระด้างแบบถาวร แน่นอนค่ะยังมีแคลเซียมยังมีแมกนีเซียมอยู่อันนี้คือตัวยืนพื้นยังไงก็ต้องมีอยู่ในน้ำกระด้างเพียงแต่ว่าตัวที่มันจะไปจับคู่ด้วยเนี่ยมันไม่ใช่คาร์บอเนตแล้วเพราะคาร์บอเนตคอควายต้องชั่วคราวถูกไหมคะแต่ตรงนี้ค่ะมันเป็นน้ำกระด้างแบบถาวรคือต้มยังไงก็ไม่หายกระด้างค่ะมันไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยการต้มมันต้องไปเติมสารเคมีอย่างเช่นพวกโซดาแอชนะคะหรือพวกโซดาซักผ้าซึ่งเราเรียกเขาว่าโซเดียมคาร์บอเนตนั่นเองถึงจะแก้ได้นะคะในเรื่องของน้ำกระด้างถาวร เนาะน้ำกระด้างถาวรจะเป็นแคลเซียมกับแมกนีเซียมที่ไปเกิดเป็นเกลือกับพวกซัลเฟตค่ะหรือไม่ก็เป็นพวกคลอไรด์ เห็นไหมมันเริ่มเยอะใช่ไหมเพราะฉะนั้นค่ะเด็กๆ พี่แอมเลยฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจถ้าหนูจำคอควายชั่วคราวคาร์บอเนตของพี่แอมได้ choice ที่เหลือหนูก็ไปตัดเอาโอเคไหมคะไปตัด choice เอา เวลาสอบต้องมีเทคนิคดีๆแบบนี้นะคะไม่งั้นหนูจะจำอะไรเยอะและมันจะสเปะสปะไปหมด ดังนั้นค่ะลองมาดูค่ะ พอตอบได้ยังคะข้อนี้ถามแต่น้ำแหล่ง x เลยนะคะสนใจแต่ x อย่างเดียวดังนั้นค่ะเด็กๆพอตอบได้ยังว่าน้ำ x เนี่ยกระด้างหรือเปล่าดูซิว่าเวลามันเกิดฟองกับสบู่อ้าว x ไม่มีฟอง y ก็ไม่มีฟอง z เองก็ไม่มีฟองแปลว่าทั้งหมดนี้คือน้ำกระด้างหมดเลยถูกไหมคะส่วนน้ำแหล่ง W เนี่ยคืออ่อนถูกไหมน้ำอ่อนนะคะ พอเราต้มแล้วเติมสบู่ค่ะไหนเอ่ยทั้งหมดนี้มีฟองกลับมาแปลว่าอันนี้เป็นกระด้างแบบชั่วคราวถูกไหมคะเพราะกระด้างชั่วคราวแปลว่าแก้ไขได้ด้วยการต้มในขณะที่ Z ค่ะต้มให้ตายยังไง <laughs> ก็ไม่มีฟองอยู่ดีแปลว่ามันเป็นน้ำกระด้างแบบถาวร นะคะโอเคสังเกตให้ดีพอเอาไปเติมโซดาซักผ้าหรือโซเดียมคาร์บอเนตเนี่ย เป็นไงคะมีฟองทันทีเลยถูกไหมการันตีความเป็นความกระด้างถาวรเลยถูกไหมลูกโอเคนะคะดังนั้นค่ะมาดูแต่ x แล้วกันเพราะโจทย์ข้อนี้ถาม x เรารู้แล้วว่า x นะคะเป็นน้ำกระด้างแบบชั่วคราว วิธีจำเราบอกว่าชั่วคราวคอควายต้องคาร์บอเนตถูกไหมคาร์บอเนตไหน choice ไหนมีคาร์บอเนตบ้าง choice ที่1ค่ะอุ๊ยตายแล้วคาร์บอเนตค่ะ อุ้ยตายแล้วข้อ 2 ก็มีคาร์บอเนตค่ะเอาติ๊กไว้ก่อนนะ ส่วน 3 กับ 4 ไม่ใช่คาร์บอเนตตัดทิ้งค่ะ โอเคไหมทีนี้มาเลือกแล้ว1กับ 2 เอาอะไรดี เวลาพี่แอมสอนเด็กๆเรื่องน้ำกระด้าง พี่แอมไม่เคยพูดถึงโซเดียมเลยใช่ไหมว่าโซเดียมทำให้เกิดความกระด้างของน้ำพี่แอมมีพูดแต่ไม่แมกนีเซียมก็แคลเซียม เพราะฉะนั้นข้อที่ตัดทิ้งนะคะโซเดียมไม่ใช่ค่ะ ต้องเป็นแมกนีเซียมนั่นเองทำให้คำตอบข้อนี้นะคะ ตอบ choice ที่ 1 เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ หากน้องๆสนใจลงทะเบียนเรียน หรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถทักไปได้เลยที่ LINE แอดที่ขึ้นไว้ให้ตรงนี้ค่ะ แล้วพบกันในคอร์สนะคะ